พระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำ ฉันจะเป็นป่า ป่าที่ถวายความจงรักภักดีต่อน้ำ พระราชดำรัสของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง คือภาพสะท้อนความสัมพันธ์อันแนบแน่น ระหว่างน้ำกับป่า อันเป็นแหล่งชีวิตของแผ่นดินไทย พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรทรงริเริ่มโครงการด้านน้ำไว้มากมาย ตลอดรัชสมัย จวบจนถึงปัจจุบัน เพื่อให้มีน้ำหล่อเลี้ยงทุกชีวิตในผืนแผ่นดินของพระองค์ สมเด็จพระพันปีหลวงจึงทรงสร้างป่าเพื่อโอบอุ้มแหล่งน้ำให้คงอยู่ตลอดไป โครงการป่ารักน้ำของพระองค์ท่านจึงไม่ใช่เพียงการให้ความสำคัญแก่ผืนป่า แต่คือการให้เห็นภาพรวมในการอนุรักษ์น้ำอย่างยั่งยืน การประปานครหลวงน้อมนำพระราชดำรัสนั้นมาปฏิบัติผ่านโครงการ การประปานครหลวงรักป่าต้นน้ำ นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2554 จวบจนถึงปัจจุบัน โดยร่วมมือกับชุมชนและหน่วยงานในพื้นที่ ฟื้นฟูผืนป่าต้นน้ำในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ และจังหวัดน่าน รวมทั้งพัฒนาแหล่งน้ำฝั่งตะวันตก ในพื้นที่จังหวัดตาก และจังหวัดกาญจนบุรี ให้กลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้ง พร้อมกันนั้น การประปานครหลวงยังคงมุ่งมั่นในการผลิตน้ำประปาตามคำแนะนำองค์การอนามัยโลก ตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงก๊อกน้ำในทุกบ้าน เพื่อให้น้ำประปาทุกหยดสะอาดปลอดภัย เป็นต้นทุนของทุกชีวิตใต้เบื้องพระยุคลบาท ให้ได้มีคุณภาพชีวิตที่ดี ผ่านโครงการดูแลรักษาแม่น้ำลำคลอง เฝ้าระวังคุณภาพน้ำดิบ ดูแลความสะอาดของแม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำแม่กลอง คลองประปา คลองมหาสวัสดิ์ และแหล่งน้ำสำคัญ เพื่อให้น้ำต้นทุนยังคงใสสะอาดสำหรับคนรุ่นต่อไป จากต้นน้ำสู่ปลายน้ำ การประปานครหลวงเดินตามแนวพระราชดำริอย่างมั่นคง เพื่อเชื่อมโยงน้ำและป่าเข้าด้วยกันอย่างยั่งยืน เพราะพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงเป็นน้ำ สมเด็จพระพันปีหลวงจึงทรงเป็นป่า การประปานครหลวงจะเป็นผู้ดูแลน้ำเพื่อหล่อเลี้ยงชีวิตและผืนป่าของแผ่นดินไทยตลอดไป โดยน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ แม่ของแผ่นดิน สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง